ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาธารณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีภานุมาศบุญยรักษ์พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสร่วมแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญดังนี้ 1. สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มอินโดหนีคดีหลอกลงทุนซุกไทยและ overstay นาน 2 ปี กองกำกับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุมนายพอลนามสมมุติอายุ 39 ปี สัญชาติอินโดนีเซียโดยกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการสิ้นสุดและนำตัวพนักงานสอบสวน กลุ่มงานสอบสวนกองกำกับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการตรวจค้นพบนายพอลและพบเงินสดสกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์และทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่าประมาณ2 ล้านบาทอยู่ในตู้เซฟภายในห้องนอนสอบถามนายพอลให้การว่าตนเองถูกทางอินโดนีเซียออกหมายจับในข้อหาหลอกให้ร่วมลงทุนฟรอกมูลค่าความเสียหายคิดเป็นเงินไทยประมาณ320 ล้านบาทจริงและได้หลบหนีหมายจับของทางการอินโดนีเซียมากบดานอยู่ในประเทศไทยโดยไม่คิดว่าจะถูกตามตัวเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อหาและจับกุมนายพอลในข้อหาเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการสิ้นสุดนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คดีที่ 2 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มกิมจิหนีหมายจับเกาหลีฉ้อโกง500 ล้านวอนแอบกบดานในไทยจน overstay กองกำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 3 จับมิสเตอร์เคนามสมมุติอายุ 43 ปี สัญชาติเกาหลีใต้โดยกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คดีที่ 3 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุมชาวบังกลาเทศ 19 คนใช้ดวงตรารอยตราประทับปลอมและลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเพื่อไปทำงานมาเลเซียสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสจับกุมชาวบังกลาเทศจำนวน 19 คนโดยกล่าวหาว่าปลอมหรือใช้รอยตราประทับปลอมปลอมหรือใช้เอกสารราชการปลอมเป็นคนอยู่ต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คดีที่ 4 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตามรวบผู้ร้ายข้ามแดนหนีโทษจำคุก 10 ปี พบถือ 2 สัญชาติ หลบหนีทำงานดีเจย่านป่าตอง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตจับกุมนายฮามาสนามสมมติอายุ 36 ปีสัญชาติเบลเยียมและโมร็อกโก ผู้ต้องหาตามหมายจับ และจากการตรวจสอบแจ้งที่พักในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พบอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านป่าตองต้องสงสัยว่าผู้ต้องหารายนี้พักอาศัยอยู่จึงได้มีการลงพื้นที่หาข่าวจนสืบทราบว่า ตัวผู้ต้องหารายนี้เคยเข้าพักและไปไปมาๆอยู่หลายครั้งและแฝงตัวทำงานเป็นดีเจในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่ป่าตองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมพิสูจน์ทราบจนแน่ชัดว่าเป็นผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ในภายอพาร์ตเมนต์ดังกล่าว จึงได้เข้าตรวจสอบพบนายฮามาสพร้อมหนังสือประเทศโมร็อกโกและหนังสือเดินทางประเทศเบลเยียมที่ใช้เดินทาง จึงได้แสดงหมายจับและจับกุมนำส่งพนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง